ชีลาวทำอ่อมไหม
วันนี้เราก็มาซื้อของไทยกันนะคะ
มีโคราชเท่าไหร่คะ
มีอะไรบ้าง
หนึ่งโคราชหกร้อยเห็นไหม
มีซี่โครงอ่อน มีพริก มีหลายอย่างเลยค่ะอันนี้
อันนี้มาจาก เอออันเดียวกันแหละไม่งง
แกจะ มาขายเป็นรสรส
ที่โทมากี่
นี่
ว่า
มีกระชาย
เดี๋ยวกลับไปเล่นหนู
ผักชีลาว ใบมะกรูด
ของดีกัน
คะน้า
เด็กที่ตรงข้างล่างเนี่ยเป็นของของนี้อยาก
ผักชี เยอะมากค่ะ อันนี้เป็นปลาดุก
เนาะ เฮ้ย
นี่ก็เป็นปลานิลไส้กรอก
เนาะ ไปดู ใส่
ขนม
ใส่
ตะไคร้ อันนี้ก็เป็นใบกะเพรา
โอ้ไม่มีตังค์ด้วย อันนี้ก็พันสี่แล้ว
ปลาดุกค่ะปลาดุก
เอาปลาดุกไป ไปผัดเด้อพี่ฟอน
ผัดเหรอ
อร่อยมาก เอาสองตัววะ
เออใช่
น่าจะด่าไหมนะ
เอาไปสองตัวเลยไอ้นั้นมันชอบกินไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็เป็นมา
ข้าวสยามก็มี <laughs> เงี้ยวก็มี
มาม่า มีก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามด้วยค่ะ เป็นอันนี้เป็นหอมแดง มีหมดทุกอย่างพริกผงพริกผง คนไทยชอบมาซื้อที่นี่ค่ะ แต่ว่าจะมา พี่แกจะมาเฉพาะวันที่สิบหกเนาะพี่เงินเดือนออก
ใช่ใช่
เพราะเงินเดือนออกวันที่สิบหก
ที่หาเส้นเดินมาเยอะ
เป็นมาม่า
ดีโฟ เส้นเดินมา
อันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้า
อืม
ใหม่ อันนี้ก็ ไม้ อันนี้ไม้ อันนี้ ฮะ
ข้าวมันไก่หกร้อยน่ากินเนาะ
อันนี้เป็นของสิริพร
เขาทำแบบเราไม่ต้องมานั่งทำเสียเวลา พี่เป็นคนชอบกินข้าวมันไก่
อันนี้ของอะไรกาญจนา กะปิแป้ง นี่ อันนี้เท่าไหร่คะพี่
ห้าร้อยค่ะพี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่ค่ะ จะเอาไปกินกันนะคะ กระป๋อง
อยู่ที่ตึกไหนเนี่ย
ตึกสิบเก้าฝั่งนู้น
เมื่อกี้ได้อันนี้ไปแล้ว
ติดอิวากิค่ะ
บ้านนี้ ตึกเยอะมากเลยเนาะ
นมไวตามิล
ใช่มันกระจายกันอยู่
อืม
ในพี่พรได้อะไรอีก
หม้อ ยาไฟฟ้า อ๋อ ปิดคลิปซื้อของก่อน